ยังคงมีเรื่องของการรายงานตัวเลขผลประกอบการธนาคารพาณิชย์มาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็หนึ่งในธนาคารที่ถือว่าทำผลกำไรได้สดๆงดงามนะครับก็คือธนาคารกรุงเทพนั่นเองครับเปิดเผยตัวเลขกำไรนะครับประจำไตรมาสที่
ค่ะ
1 ของปี 2565 ปรากฏว่าสูงกว่า 7,118 ล้านบาท เติบโตขึ้นกว่า 2.8% ทีเดียวครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับมีการรายงานกำไรสุทธิสำหรับไตรมาสที่ 1 ปี 2565 อยู่ที่ 7,118 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2.8% จากไตรมาสที่ 1 ปี 2564 โดยมีรายได้จากดอกเบี้ยสุทธินะครับที่เพิ่มขึ้น 10.45% จากการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินให้สินเชื่อ ขณะที่ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิอยู่ที่ 2.11% นะครับ แล้วก็รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยลดลง 16.1% ส่วนใหญ่จากกำไรสุทธิจากเครื่องมือทางการเงินนะครับที่วัดด้วยมูลค่ายุติธรรมลดลงตามสภาวะตลาด และก็รายได้ค่าธรรมเนียมแล้วก็บริการสุทธิลดลงจากธุรกิจบัตรเครดิต และบริการประกันผ่านธนาคารและกองทุนรวม ค่าใช้จ่ายจากการดำเนินงานลดลง 1.6% ส่งผลให้อัตราส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ 49.8% ครับ ทั้งนี้นะครับธนาคารยังตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจำนวน 6,489 ล้านบาท ธนาคารกรุงเทพนะครับยังคงดำรงฐานะการเงิน สภาพคล่องและก็เงินกองทุนให้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่ง ตามแนวทางการดำเนินธุรกิจด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็รอบคอบ รักษาอัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยง อยู่ในระดับที่สูงกว่าอัตราส่วนเงินกองทุนขั้นต่ำตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดไว้แหละครับ
ยังคงเดินหน้านะคะในการช่วยเหลือดูแลลูกค้านะคะในการที่จะจัดหาสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจหรือแม้กระทั่งใช้ในชีวิตประจำวันนะคะภายใต้การควบคุมความเสี่ยงที่ต้องดูแลในระบบของธนาคารด้วยแหละค่ะ